ป๊าดมาเจอกันกับภารกิจวันนี้นะจ๊ะ กับค่าย Suzuki บอกได้เลยว่าเพิ่งเปิดตัวไปกับ Suzuki Fronx โอ้โห จะเหลืออะไรคะ เขามาพิสูจน์กับรถที่นี่เลยในประเทศลาว เดี๋ยวแหม่มจะเริ่มภารกิจกับเพื่อนๆสื่อมวลชนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะขับจากเวียงจันทน์ไปวังเวียง แล้วก็จะกลับมาอีกวันหนึ่งก็คือจากวังเวียงกลับมาที่เวียงจันทน์เดี๋ยวมาติดตามว่า Fronx ตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นอย่างไร ลุยสิ สำหรับวันแรกของการเดินทางจากไทยกับ All New Suzuki Fronx เจ้า BSUV คันนี้ เราไปด้วยเครื่องบินแล้วก็ไปลงที่สนามบินเวียงจันทร์ จากสนามบินเราไปรวมตัวกันที่จุดสตาร์ทนั่นคือประตูชัยเวียงจันทร์ ออกจากในตัวเมืองเรามาขับด้วยเลนขวากันนะประมาณ 30 กิโลเมตร แน่นอนค่อนข้างจะวุ่นวายด้วยรถยนต์ที่เยอะมาก จากนั้นเราไปใช้เส้นทางด่วนพิเศษหรือไฮเวย์ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่เมืองวังเวียง ด้วยระยะทางอีกประมาณ 120 กิโลเมตร เส้นทางแบบนี้เราได้สัมผัส All New Suzuki Fronx สไตล์สปอร์ตแบบ SUV กับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังรวมอยู่ที่ 101 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 135 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติเนี่ย 6 สปีดใหม่ แล้วก็ขับสนุกเพราะว่ามี Paddle Shift สำหรับที่จะคุมเกียร์ พร้อมระบบ NVH ที่ช่วยลดเสียงรบกวนอันนี้จริง ๆ ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการขับจะไม่พูดเรื่องของบอดี้โฉมนะจ๊ะ เพราะว่ารีวิวไปแล้ว ตอนนี้ในการขับต้องบอกก่อนว่าในส่วนที่ตัวเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ เราขับในตัวของ GLX Plus ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดละ แต่สิ่งหนึ่งที่ขับมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ชมก่อนเลยนั่นคือช่วงล่างนุ่ม ในส่วนของความนุ่มเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในเส้นทางไฮเวย์หรือทางด่วนของเราเนี่ย ค่อนข้างจะถนนเขาจะเรียบไม่มีหลุมอะไรเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เมื่อกี้นี้ก็เจอลูกระนาดนิดนึงก่อนที่เข้าอุโมงค์เนี่ย ก็มีความรูดทุกคนบอกเฮ้ยได้อยู่นะ แต่ที่ตอนนี้ขับอยู่เนี่ย เรารู้สึกว่ามันนุ่มนวลในส่วนช่วงล่าง เรามาพูดถึงความปลอดภัยที่ให้มานะ ความปลอดภัยที่ให้มาทุกรุ่นนั่นคือถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่ทางลาดชัน นั่นคือป้องกันรถไหลเมื่อออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็มีจุดยึดเบาะที่นั่งสำหรับเด็กด้วย รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP นั่นหมายความว่าช่วยให้รถมีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดี เราใช้เส้นทางหลวงชนบทกันต่อผ่านชุมชน มุ่งเข้าวังเวียง แล้วก็จุดต่อไปที่สกายคลับ ที่นี่เขาจะมีไฮไลท์นั่นคือบอลลูน และเราก็ไปทดสอบเส้นทาง dirt กัน นั่นคือทางกึ่งวิบาก คุณจะเห็นได้จากในเส้นทางเลย จะมีนักท่องเที่ยวขับรถ buggy นะคะสวนเราไป ที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวซึ่งชาวต่างชาตินิยมมาขับสาย adventure กัน เส้นทางจะเป็นแบบเส้นทางกึ่งวิบากแบบ2เลนสวนนะ ตรงนี้บอกเลยว่าเกินคาด เพราะว่าช่วงล่างเซ็ตมาหนึบนุ่มเลยค่ะ พร้อมวงเลี้ยวแคบที่ให้มา 4.8 เมตร แล้วก็กล้อง 360 องศา ซึ่งทำให้เราเลี้ยวง่ายมากขึ้นในที่แคบ มาชมภาพสวยๆบอลลูนที่เป็นที่เที่ยวแห่งนี้กัน เราเดินทางจากเวียงจันทร์มาถึงวังเวียงกันแล้วนะจ๊ะภารกิจของเรา เรียกว่าเดี๋ยวจะจากวังเวียงกับเวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่แหม่มขอลากันก่อน เรียกว่าขับมาเนี่ยก็ถือว่ามีจุดโดนใจในช่วงล่างเลย แล้วก็ในส่วนข้อมูลทุกครั้งในการซื้อรถยนต์ขอให้ศึกษาข้อมูลรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น EV ล้วน หรือจะเป็นไฮบริดหรือจะเป็นตัวสันดาปน้ำมัน แล้วก็ที่เหลือทดลองขับนะจ๊ะ คุณจะได้รู้ว่ารถคันนี้ตอบโจทย์คุณหรือเปล่า ยังไงขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็เจอกัน EP หน้าจ้ะ